ปกติแล้วพวกเขาสนใจแต่เด็กที่โดดเด่นที่สุดของตระกูล ดังนั้นเด็กที่ไร้พรสวรรค์อย่างเหมาฉางเฟิง เหยามู่หวานและจางเหิงหยางจึงไม่ได้รับความใส่ใจเท่าที่ควรโดยเฉพาะเหมายี่แล้วตัวเขานั้นแทบจะทุ่มความสนใจทั้งหมดไปที่เหมาฉางเทียนจนไม่ได้มีเวลาไปสนใจเด็กรุ่นเยาว์คนอื่นๆ มันจริงหรือเปล่าที่พวกเขาสามารถบ่มเพาะพลังได้ เหยาหยงฉายรีบถามขึ้นมาเพื่อปกปิดความอายของตน ถ้าหากหลินหมิงเหมาฉางเฟิงและคนอื่นๆสามารถบ่มเพาะพลังได้จริงก็นับว่าเป็นเรื่องดีทีเดียว และนั่นก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าสำนักคังเฉียงยังมีดีอยู่ ไม่รอให้หลินจ้านได้ตอบกลับเหมายี่ก็ขมวดคิ้วอีกครั้งและพูดว่าถึงแม้พวกเขาจะบ่มเพาะพลังได้จริง แต่ก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมการทดสอบหวงหยวนอยู่ดีไม่ใช่เหรอ การทดสอบหวงหยวนคืออะไร มันคืองานใหญ่ประจำปีของเมือง ทุกคนที่เข้าร่วมการทดสอบหวงหยวนนี้ล้วนเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดในสำนักเฉินกวงและสำนักหยุนซานการบ่มเพาะขั้นต่ำที่สุดก็ยังเป็นขอบเขตฉีส่วนขั้นที่3แล้วคนที่เพิ่งบ่มเพาะพลังได้จะเอาอะไรไปเทียบกับคนอื่นเขา หากเผชิญหน้ากับคนเหล่านั้นเกรงว่าศิษย์ของสำนักคังเฉียงก็คงไม่ต่างอะไรกับเด็กแรกเกิด เอาสั้นอันก็คือเหมายี่ไม่เห็นด้วยที่สำนักคังเฉียงจะส่งศิษย์เข้าร่วมการทดสอบในปีนี้ สำนักคังเฉียงอยากจะขายหน้าก็ช่างเถิดแต่ที่สำคัญก็คือเหมาฉางเฟิงนั้นเป็นคนของตระกูลเหมาหากเขาขายหน้าคนตระกูลเหมาทั้งหมดก็พลอยขายขี้หน้าไปด้วย พวกเจ้าเนี่ย จริงๆเลยหลินจ้านไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ออกมาดีเขาส่ายหน้าอย่างจนใจแล้วพูดว่าช่างเถอะข้าขี้เกียจพูดแล้วต่อให้ข้าพูดไปพวกเจ้าก็คงไม่เชื่อ อีกสักพักถ้าพวกเขามาถึงพวกเจ้าก็จะเห็นเองเมื่อถึงตอนนั้นพวกเจ้าจะรู้ว่าตัวเองพลาดอะไรไปบ้าง ถ้าหากไม่เห็นด้วยตาของตัวเองหลินจ้านก็คงไม่กล้าเชื่อหลินหมิงที่เป็นขยะในสายตาของคนอื่นแต่เพียงแค่เดือนกว่าๆเขากลับสามารถทะลวงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่6ชั้นต้นได้แล้ว เด็กหนุ่มอายุเพียง15ปีไม่46ปีแต่กลับเป็นนักสู้ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่6ได้ไม่ว่าจะมองไปที่ไหนก็ไม่มีใครอัจฉริยะเท่าเขาได้อีกแล้ว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือครึ่งเดือนก่อนหลินหมิงยังเป็นแค่ขยะที่ไม่สามารถบ่มเพาะพลังได้หรืออีกความหมายก็คือการบ่มเพาะของหลินหมิงในตอนนี้ช่างน่าทึ่งมากเพียงแค่ครึ่งเดือนสั้นๆการบ่มเพาะของเขาก็พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด นี่มันน่ากลัวกว่าคนที่บ่มเพาะมาตั้งแต่เด็กและสามารถทะลวงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่6ได้ตอนอายุ16นับพันนับหมื่นเท่า ในเวลาสั้นๆแบบนี้สามารถทำให้ขยะที่บ่มเพาะพลังไม่ได้ถึงกับทะลวงขอบเขตฉีส่วนขั้นที่6ภายในเดือนครึ่งเกรงว่าต่อให้เป็นสำนัก6ดาวก็ไม่อาจทำเช่นนี้ได้หลินจ้านรู้สึกทอดทะอนใจอย่างบอกไม่ถูกหลายปีมานี้ทุกคนต่างมองข้ามสำนักคังเฉียงมาโดยตลอดสำนักคังเฉียงมาถึงจุดนี้ได้นับว่าไม่ง่ายเลยจริงๆเมื่อเห็นสีหน้าลึกลับของหลินจ้านเหมายี่และคนอื่นๆก็อดรู้สึกสงสัยขึ้นมาไม่ได้หรือว่าลูกหลานของพวกเขาสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างน่าทึ่งในสำนักคังเฉียงจริงๆแต่เมื่อนึกถึงพรสวรรค์ของพวกเหมาฉางเฟิงเหมายี่และคนอื่นๆก็พากันส่ายหน้ามันจะเป็นไปได้ยังไงด้วยพรสวรรค์ของพวกเขาต่อให้ทานยาฉีส่วนทุกวันวันละเม็ดก็ยากที่จะบ่มเพาะพลังออกมาจนโดดเด่นได้ พวกเขาพอจะเดาออกว่าจางหยูอาจจะเป็นนักปรุงยาคนหนึ่งและสามารถปรุงยาฉีซวนขึ้นมาได้แต่ทว่ายาฉีซวนไม่ใช่องค์ประกอบหลักถ้าหากพรสวรรค์ย่ำแย่เกินไปแม้ว่าจะกินยาเป็นอาหารทุกวันมันก็ไม่ส่งผลอะไรได้มากนัก เหมายี่และคนอื่นๆมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลินจ้าน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้เถียงอะไรออกมา แต่เติ้งเป่ยเซียว สวีหยาง หัวคุณและคนอื่นๆที่ไม่ได้สนิทกับหลินจ้านต่างก็คิดว่าหลินจ้านนั้นบ้าไปแล้ว หึ มันก็แค่เรื่องหลอกเด็กเท่านั้นแหละ สวีหยางแค่นเสียงฮือออกมาพลางพูดอย่างดูถูกว่า ถึงจะพูดจาใหญ่โตแต่เจ้าก็เปลี่ยนความจริงที่ว่าเด็กพวกนั้นเป็นขยะของตระกูลไม่ได้ จางอยู่แม้ว่าเจ้าสำนักจางจะมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมแต่เขาก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้ หลินหมิง เหมาฉางเฟิง เหยามู่หวัน แล้วก็เด็กคนอื่นๆพวกเขาเหล่านั้นต่อให้ข้าจะแก่จนความจำเลอะเลือนไปบ้าง แต่ก็ยังจำได้ว่าพวกเขาไม่มีพรสวรรค์ใดๆเลย เติ้งเป่ยเซียวและคนอื่นๆยังสงสัยในคำพูดของหลินจ้านถ้ามันไม่ใช่เพราะว่ามีอูเฉินอยู่ข้างๆพวกเขาอาจจะพูดสิ่งที่ไม่เหมาะสมออกมามากกว่านี้แล้ว อูเฉินยืนฟังอย่างเงียบๆโดยไม่ปริปากพูดอะไรออกมา ความจริงก็คือความจริงไม่ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม มันก็ไม่สำคัญสีหน้าของหลินจ้านย่ำแย่ขึ้นมา จากนั้นก็พูดเสียงเย็นชาว่าหากเจ้าต้องการรู้ความจริงทำไมไม่ลองถามผู้นำตระกูลอูดูล่ะเรื่องของสำนักคังเฉียงนั้นเขาย่อมรู้ดีกว่าใครความสัมพันธ์ระหว่างอูเฉินกับสำนักคังเฉียงนั้นลึกซึ้งมากและมันก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรในเมืองนี้ เมื่อได้ยินแบบนั้นผู้นำตระกูลอื่นๆที่กำลังถกเถียงกันอยู่ต่างก็พากันปิดปากเงียบและหันไปมองที่อูเฉิน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้สนิทอะไรกับอูเฉินนักแต่อูเฉินก็ได้ชื่อว่าเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของเมืองทะเลทราย ฉะนั้นสิ่งไหนที่เขาพูดออกมาย่อมสามารถเชื่อถือได้ ตราบใดที่อูเฉินพูดรับรองให้กับหลินจ้านต่อให้หลินจ้านพูดโกหกออกมาแค่คนอื่นๆก็จะถือว่านั่นคือความจริง ในใจของอูเฉินนั้นยังคงรู้สึกเจ็บปวดกับยาขั้นที่2จำนวน9เม็ดอยู่ ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจที่จะพูดคุยกับผู้นำคนอื่นๆตั้งแต่ต้นจนจบเขาเอาแต่นิ่งเงียบอยู่อย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตามผู้นำตระกูลคนอื่นๆก็ยังคงเฝ้ารอคำตอบจากเขาอย่างอดทนทำให้อูเฉินขมวดคิ้วแน่นขณะมองไปรอบๆเขาเห็นทุกคนจ้องมองมาที่เขาเป็นตาเดียวทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาและกล่าวอย่างเกียจคร้านว่าเลิกพูดเถอะอย่างไรซะพวกเขาก็เป็นศิษย์น้องชายหญิงของข้าหากพวกเจ้ายังพูดจาดูถูกเขาอีกครั้งข้าจะโกรธขึ้นมาจริงๆแล้ว ทันทีที่อู่เฉินพูดจบบรรยากาศรอบๆก็พลันสงบนิ่งขึ้นมา ศิษย์น้องชาย ศิษย์น้องหญิง ผู้นำตระกูลทั้งหมดต่างตกตะลึงจนตาค้างทันใดนั้นลมหนาวก็พัดเข้ามาอย่างเงียบงัน